อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ โยชูวาบทที่ เจ็ดถึงเก้า ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแปด ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง โยชูวาบทที่เจ็ด บาปของอาคารและการลงโทษ แต่ประชาชนคนอิสราเอลได้ละเมิดในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้น เพราะอาคารบุตรคารมี ผู้เป็นบุตรสับดี ผู้เป็นบุตรเสรา เผ่ายูดาห์ ได้นำสิ่งที่ต้องทำลายถวายบางส่วนไปเป็นของตน พระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่อประชาชนอิสราเอล โยชูวาให้คนออกจากเยริโคไปยังเมืองไอ ซึ่งอยู่ใกล้เบธาเวน ทางทิศตะวันออกของเมืองเบธเอล บอกเขาว่าจงขึ้นไปและสอดแนมดูเมืองนั้น คนเหล่านั้นก็ขึ้นไปและสอดแนมดูเมืองไอ และเขากลับมารายงานแก่โยชูวาว่าไม่ต้องให้ประชาชนทั้งหมดขึ้นไป ให้สักสองสามพันคนขึ้นไปตีเมืองไอก็พอ ไม่ต้องให้ประชาชนทั้งหมดปีนป่ายไปที่นั่นเลย เพราะเขามีคนน้อย เพราะฉะนั้นจึงมีประชาชนขึ้นไปที่นั่นเพียง สามพัน คน แต่ต้องแตกหนีจากชาวเมืองไอ ฝ่ายชาวเมืองไอก็ฆ่าฟันพวกเขาตาย ประมาณ สามสิบหก คนโดยขับไล่เขาจากประตูเมืองไปถึงเชบาริม ฆ่าเขาตามทางลง และจิตใจของประชาชนก็ละลายไปอย่างน้ำ ฝ่ายโยชูวาก็ฉีกเสื้อของตนซบหน้าลงถึงดิน หน้าหีบแห่งพระยาเวห์จนถึงเวลาเย็น ทั้งท่านกับพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลต่างก็เอาผงคลีดินใส่ศีรษะของตน โยชูวากราบทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ทำไมพระองค์จึงทรงนำชนชาตินี้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนมา เพื่อจะมอบพวกข้าพระองค์ไว้ในมือของคนอาโมไรต์ให้ทำลายเสีย พวกข้าพระองค์น่าจะพอใจอยู่เพียงฟากตะวันออกของจอร์แดน ข้าแต่องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทูลอะไรได้เล่า เมื่ออิสราเอลหันหลังหนีศัตรูเสียแล้ว เพราะว่าคนคานาอันกับบรรดาชาวเมืองคงจะได้ยินแล้วยกมาตั้งล้อมพวกข้าพระองค์ และลบชื่อของพวกข้าพระองค์เสียจากโลก และพระองค์จะทรงทำอะไรเพื่อพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฝ่ายพระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าจงลุกขึ้นเถิดทำไมเจ้าจึงซบหน้าลงอย่างนี้เล่า อิสราเอลได้ทำบาปเขาได้ละเมิดพันธสัญญาซึ่งเราได้บัญชาเขาไว้เขาได้ยักยอกสิ่งที่ต้องทำลายถวายเขาได้ขโมยและหลอกลวงและได้เอาของนั้นรวมไว้กับข้าวของของตน เพราะฉะนั้นประชาชนอิสราเอล จึงยืนหยัดต่อสู้ศัตรูของตนไม่ได้ ให้หันหลังหนีศัตรูเพราะพวกเขากลายเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวาย เราจะไม่อยู่กับพวกเจ้าอีกต่อไป เว้นแต่เจ้าจะทำลายสิ่งที่ต้องทำลายถวายเหล่านั้นเสียจากท่ามกลางพวกเจ้า จงลุกขึ้นชำระประชาชนให้บริสุทธิ์และกล่าวว่า จงชำระตัวเสียเพื่อวันพรุ่งนี้เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลกล่าวเช่นนี้ว่าโอ้ อิสราเอลเอ๋ย มีสิ่งที่ต้องทำลายถวายอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเจ้าจะยืนหยัดต่อสู้ศัตรูไม่ได้ จนกว่าเจ้าจะนำสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นออกเสียจากหมู่พวกเจ้า พอรุ่งเช้าพวกท่านจงเข้ามา ทีละเผ่าเผ่าใดที่พระยาเวห์ทรงจับไว้ก็ต้องเข้ามาทีละตระกูลตระกูลใดที่พระยาเวห์ทรงจับไว้ก็ให้เข้ามาทีละครอบครัว ครอบครัวใดที่พระยาเวห์ทรงจับไว้ก็ให้เข้ามาทีละคน ใครที่ถูกจับว่ามีสิ่งที่ต้องทำลายถวาย ก็ต้องถูกเผาเสียด้วยไฟทั้งตัวเขาและทุกสิ่งที่เป็นของเขาเพราะเขาได้ละเมิดพันธสัญญาของพระยาเวห์และพวกเขาได้ทำสิ่งที่น่าอายในอิสราเอล โยชูวาจึงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่และนำประชาชนอิสราเอลเข้ามาทีละเผ่าและเผ่ายูดาห์ถูกจับไว้ จึงนำตระกูลในเผ่ายูดาห์เข้ามาและตระกูลเสราถูกจับไว้แล้วจึงนำตระกูลเสรามาทีละคนและสับดีถูกจับไว้ และนำครอบครัวของเขามาทีละคนและคนที่ถูกจับไว้คืออาคารบุตรคารมีผู้เป็นบุตรสับดี ผู้เป็นบุตรเสราเผ่ายูดาห์ โยชูวาจึงกล่าวแก่อาคารว่าลูกเอ๋ยจงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลและถวายสรรเสริญแด่พระองค์จงบอกข้าพเจ้ามาว่าท่านได้ทำอะไรไปอย่าปิดบังไว้จากข้าพเจ้าเลย และอาคารตอบโยชูวาว่า เป็นความจริงที่ข้าพเจ้าได้ทำบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ข้าพเจ้าได้ทำดังนี้ ท่ามกลางสิ่งของที่ริบมา ข้าพเจ้าเห็นเสื้อคลุมงามตัวหนึ่งของเมืองบาบิโลน กับเงินสองกิโลกรัม และทองคำแท่งหนึ่ง หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ข้าพเจ้าก็โลภอยากได้ของสิ่งเหล่านั้น ข้าพเจ้าจึงเอามานี่ เอามานี่แน่ ของสิ่งเหล่านั้นซ่อนอยู่ใต้ดิน ในเต็นท์ของข้าพเจ้า เงินนั้นอยู่ข้างล่าง โยชูวาจึงส่งผู้สื่อสารออกไปและเขาทั้งหลายก็วิ่งไปที่เต็นท์นี่แน่ ของนั้นฝังอยู่ ฝังอยู่ภายในเต็นท์ของเขามีเงินอยู่ข้างล่าง เขาก็เอาออกมาจากเต็นท์นำไปให้โยชูวาและประชาชนอิสราเอลทั้งหมด แล้วเขาก็วางของเหล่านั้นลงเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และโยชูวากับอิสราเอลทั้งหมดจึงพาอาคารบุตรเสราพร้อมกับเงินเสื้อคลุมตัวนั้นและทองแท่งนั้นทั้งบุตรชายหญิงของเขาทั้งวัวลาแพะแกะและเต็นท์ของเขาทุกสิ่งที่เขามีอยู่และนำคนกับของทั้งหมดขึ้นไปยังหุบเขาอาโคและโยชูวากล่าวว่าทำไมท่านจึงนำความทุกข์ยากให้พวกเราพระยาเวห์จะทรงนำความทุกข์ยากถึงทุกทุกข์ยากมาถึงท่านในวันนี้และอิสราเอลทั้งหมดจึงเอาหินขว้างเขาให้ตายเผาพวกเขาด้วยไฟและขว้างพวกเขาด้วยก้อนหินแล้วเอาหินถมทับเขาไว้เป็นกองใหญ่ยังอยู่จนทุกวันนี้และพระยาเวห์ก็ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้าของพระองค์เพราะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้เขายังเรียกที่นั่นว่าหุบเขาอาโคโยชูวาบทที่แปดเมืองไอถูกยึดด้วยอุบายและถูกทำลาย พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าอย่ากลัวเลยหรือตกใจเลยจงนำทหารทั้งหมดไปกับเจ้าและลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิดนี่แน่เราได้มอบกษัตริย์แห่งไอไว้ในมือเจ้าแล้วพร้อมทั้งประชาชนของเขาเมืองของเขาและแผ่นดินของเขาด้วยเจ้าจงทำต่อเมืองไอและกษัตริย์ของเมืองนั้นเช่นเดียวกับที่เจ้าทำต่อเมืองเยริโคและกษัตริย์ของเมืองนั้นแต่ข้าวของและสัตว์เลี้ยงที่ริบมานั้นตกเป็นของเจ้าจงตั้งกองไว้ที่ข้างละข้างหลังเมืองโยชูวาจึงลุกขึ้นกับทหารไปยังเมืองไอและโยชูวาได้คัดนักรบกล้าหาญสามหมื่นคนให้ยกไปในเวลากลางคืน และท่านบัญชาเขาว่านี่แน่ท่านจงซุ่มอยู่ข้างหลังเมืองอย่าให้ห่างไกลจากเมืองนักและให้เตรียมตัวไว้ให้พร้อมส่วนข้าพเจ้าจะและประชาชนทั้งหมดที่อยู่กับข้าพเจ้าจะเข้าไปถึงตัวเมืองและเมื่อพวกเขาออกมาต่อสู้เราอย่างคราวก่อนเราก็จะถอยหนีไปหน้าเขา เขาจะตามเราออกมาจนกระทั่งเราจะลวงเขาให้ออกห่างจากตัวเมืองเพราะเขาจะพูดว่าพวกเขากำลังหนีจากเราอย่างคราวก่อนและเราก็จะหนีไปต่อหน้าเขาและพวกท่านจงลุกจากที่ซุ่มเข้ายึดเมืองนั้นไว้เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงมอบเมืองนั้นไว้ในมือท่าน และเมื่อพวกท่านเข้ายึดเมืองได้แล้วท่านจงจุดไฟเผาเมืองเสียจงทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งดูสิข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้แล้วโดยโยชูวาก็ให้พวกเขาไปเขาก็ออกไปยังที่ซุ่มอยู่ระหว่างเบธเอลกับเมืองไอของทิศตะวันตกของเมืองไอแต่คืนวันนั้นโยชูวานอนค้างอยู่กับประชาชน โยชูวาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกตรวจพลแล้วขึ้นไปพร้อมกับพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลนำหน้าประชาชนไปเมืองไอทหารทุกทหารทุกคนที่อยู่กับท่านก็ขึ้นไปแล้วรุกใกล้ตัวเมืองเข้าไปและตั้งค่ายอยู่ด้านเหนือของเมืองไอที่หุบเขาคั่นระหว่างพวกเขากับเมืองไอและท่านจัดคนประมาณ ห้าพัน คนให้เขาแอบซุ่มอยู่ระหว่างเบธเอลกับเมืองไอทางทิศตะวันตกของตัวเมืองดังนั้นเขาทั้งหลายก็วางกำลังรบให้กองหลวงอยู่ด้านเหนือของเมืองและกองระวังหลังอยู่ด้านตะวันตกของเมืองในคืนวันนั้นโยชูวาไปอยู่กลางหุบเขาต่อมาเมื่อกษัตริย์แห่งไอทรงเห็นดังนั้นพระองค์และประชาชนทั้งหมดของพระองค์ก็รีบลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกไปสู้รบกับอิสราเอลณที่ปะทะอันทรงอันตรงหน้าที่ราบแต่พระองค์ไม่ทราบว่ามีกองซุ่มคอยต่อสู้พระองค์อยู่ข้างหลังเมืองโยชูวาและอิสราเอลทั้งหมดทำทีเหมือนถูกตีพ่ายไปต่อหน้าพวกเขาและหนีไปทางถิ่นทุรกันดารทุกคนในเมืองก็ถูกเรียกให้ตามออกไปเมื่อพวกเขาไล่ตามโยชูวาไปนั้นเขาก็ถูกลวงให้ออกจากเมืองไม่มีชายสักคนหนึ่งเหลืออยู่ในเมืองไอหรือเมืองเบธเอลที่ไม่ได้ออกไปตามอิสราเอลพวกเขาปล่อยให้เมืองเปิดอยู่และไล่ตามอิสราเอลไปและพระยาเวห์ตรัสสั่งตรัสสั่งโยชูวาว่าจงยื่นหอกซึ่งอยู่ในมือของเจ้าออกตรงไปยังเมืองไอเพราะเจ้ามอบเมืองนั้นไว้ในมือของเจ้าแล้วโยชูวาก็ยื่นหอกซึ่งอยู่ในมือไปยังเมืองนั้นทหารที่ซุ่มอยู่ก็ลุกจากที่ซ่อนอย่างรวดเร็วพอโยชูวายื่นมือของเขาออกทหารก็วิ่ง ตรงเข้าไปในเมืองและยึดเมืองไว้ แล้วพวกเขาก็รีบจุดไฟเผาเมือง เมื่อชาวเมืองไอเหลียวหลังมาดูนี่แน่ควันไฟที่เมืองได้พุ่งขึ้นไปยังท้องฟ้า เขาก็หมดแรงที่จะหนีไปทางไหนได้ เพราะว่าคนที่หนีไปทางถิ่นทุรกันดารก็หันกลับมาต่อสู้กับผู้ที่ไล่ตาม เมื่อโยชูวากับคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นว่ากองซุ่มยึดเมืองได้แล้ว และควันไฟที่ไหม้เมืองได้พุ่งขึ้น พวกเขาก็หันกลับโจมตีชาวเมืองไอ และคนอื่นๆก็ออกมาจากเมืองสู้รบกับพวกเขา ทำให้พวกเขาอยู่ระหว่างกลางอิสราเอล ผู้อยู่ข้างหน้าบ้าง ข้างโน้นบ้าง และคนอิสราเอลก็โจมตีเขาจนไม่มีสักคนหนึ่งรอดชีวิตหรือหนีไปได้ แต่กษัตริย์แห่งไอถูกจับเป็นถูกจับเป็นและถูกคุมตัวมาหาโยชูวา เมื่ออิสราเอลเสร็จสิ้นการฆ่าฟันชาวเมืองไอในทุ่งในถิ่นทุรกันดารที่พวกเขาไล่ตามนั้น และคนเหล่านั้นล้มตายหมดด้วยคมดาบจนสุดท้าย อิสราเอลทั้งหมดก็กลับมาเข้าเมืองไอ โจมตีคนในเมืองไอด้วยคมดาบ คนที่ล้มตายทั้งหมดในวันนั้นทั้งชายและหญิง หนึ่งหมื่นสองพัน คนคือชาวเมืองไอทั้งหมด เพราะโยชูวาไม่ได้หดมือที่ถือหอกยื่นอยู่นั้นจนกว่าจะได้ผลาญชาวเมืองไอพินาศสิ้น แต่อิสราเอลได้ริบเอาฝูงสัตว์เลี้ยงและข้าวของของเมืองนั้นเป็นของตนตามพระวจนะของพระยาเวห์ที่ทรงบัญชาไว้แก่โยชูวา ดังนั้นแหละโยชูวาจึงเผาเมืองไอเสียทำให้เป็นกองซากปรักหักพังอยู่เป็นนี้เป็นที่ร้างเปล่าจนถึงทุกวันนี้ และท่านแขวนกษัตริย์แห่งไอไว้ที่ต้นไม้จนถึงเวลาเย็น เมื่อดวงอาทิตย์ตกโยชูวาจึงบัญชาและเขาก็ปลดพระศพลงจากต้นไม้นำไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าประตูเมือง แล้วเอาหินถมทับไว้เป็นกองใหญ่ ซึ่งยังอยู่จนทุกวันนี้ โยชูวารื้อฟื้นพันธสัญญา แล้วโยชูวาได้สร้างแท่นบูชาที่ภูเขาเอบาลถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาประชาชนอิสราเอลตามที่จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสว่าแท่นบูชาทำด้วยหินล้วน ซึ่งไม่มีใครใช้เครื่องมือเหล็กตกแต่งเลย แล้วพวกเขาก็ถวายเครื่องบูชาเผานั้น ทั้งตัวแด่พระยาเวห์บนแท่นนั้นและถวายสารติบูชา ณ ที่นั้นท่านเขียนธรรมบัญญัติของโมเสสบนหินต่อหน้าประชาชนอิสราเอลซึ่งเป็นสิ่งที่โมเสสได้เขียนไว้อิสราเอลทั้งหมดทั้งคนต่างด้าวและคนที่เกิดในอิสราเอลพร้อมทั้งผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่และผู้พิพากษายืนอยู่ทั้งสองข้างของหีบต่อหน้าคนเลวีที่เป็นปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างหน้าภูเขาเกริซิมอีกครึ่งหนึ่งข้างหน้าภูเขาเอบาลดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้บัญชาไว้ในครั้งแรกให้พวกเขาอวยพรคนอิสราเอลหลังจากนั้นท่านจึงอ่านถ้อยคำในธรรมบัญญัติเป็นคำอวยพรและคำสาปแช่งตามที่มีจารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติทุกประการไม่มีคำซึ่งโมเสสได้บัญชาไว้สักคำเดียวที่โยชูวาไม่ได้อ่านต่อหน้าชุมชนอิสราเอลทั้งหมดรวมทั้งผู้หญิงกับเด็กๆและคนต่างด้าวอยู่อยู่ในหมู่พวกเขา โยชูวาบทที่เก้า ชาวกิเบโอนใช้กลอุบายเอาตัวรอด เมื่อพวกกษัตริย์ที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน คือที่อยู่ในแดนเทือกเขาและในที่ลุ่ม คือที่อยู่ในแดนเทือกเขาและในที่ลุ่ม และตามชายฝั่งทะเลใหญ่จนถึงเลบานอน เป็นคนฮิตไท คนอโมไรต์ คนคานาอัน คนเปริสสี คนฮีไวต์ และคนเยบูส ได้ยินข่าวนี้ จึงพร้อมใจร่วมกำลังจะต่อสู้โยชูวาและอิสราเอล แต่เมื่อชาวกิเบโอนได้ยินสิ่ง ซึ่งโยชูวาทำต่อเมืองเยริโคและเมืองไอ พวกเขาจึงทำการโดยใช้กลอุบาย คือออกไปและทำเป็นผู้สื่อสาร เอากระสอบขาดๆบรรทุกบนลาของเขา กับถุง หนังบรรจุเหล้าองุ่นที่เก่าขาดและมีรอยปะ สวมรองเท้า เก่าปุปะและสวมเสื้อผ้าเก่า ส่วนขนมปังทั้งหมดที่เป็นเสบียงอาหารก็แห้งราขึ้น เขาเดินทางมาหาโยชูวาที่ค่ายณเมืองกิลกาล กล่าวแก่ท่านและคนอิสราเอลว่า พวกเรามาจากประเทศที่ห่างไกล ขอทำพันธสัญญากับเราเถิด แต่คนอิสราเอลกล่าวแก่คนฮีไวต์ เหล่านั้นว่าบางทีเจ้าอาจจะอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราจะทำพันธสัญญากับเจ้าได้อย่างไร เขากล่าวแก่โยชูวาว่าพวกเราเป็นผู้รับใช้ของท่าน และโยชูวากล่าวแก่เขาว่าพวกเจ้าเป็นใครกันและมาจากที่ใด เขาตอบท่านว่าผู้รับใช้ของท่านมาจากประเทศที่ไกลมาก เนื่องด้วยพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เราได้ ทราบถึงกิตติศัพท์ของพระองค์และพระราชกิจทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงทำให้อียิปต์ และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อกษัตริย์คนอาโมไรต์ทั้งสององค์ผู้อยู่ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือสีโหนกษัตริย์แห่งเฮชโบนและโอกกษัตริย์แห่งบาชานผู้ที่อยู่อัชชาโรธ ด้วยเหตุนี้พวกผู้ใหญ่และผู้คนทั้งสิ้นในดินแดนของเราจึงกล่าวแก่เราว่าจงเอาเสบียงสำหรับเดินทางไปหาพวกเขา เรียนเขาว่าพวกเขาเป็นผู้รับใช้ของท่าน ขอทำพันธสัญญากับเราเถิด ขนมปังของเราในวันที่เราออกมาหาพวกท่าน เราเอาออกจากบ้านเมื่อยังร้อนๆอยู่ เพื่อใช้เป็นอาหารรับประทานตามทาง แต่วันนี้ดูสิแห้งและราขึ้นแล้ว ถุงนี้เมื่อเราเติมเหล้าองุ่นก็ยังใหม่อยู่ แต่นี่แน่มันขาดแล้ว เสื้อผ้าและรองเท้าของเราก็เก่า เพราะหนทางไกลมาก คนเหล่านั้นก็รับเสบียงของเขามา แต่ไม่ได้ทูลการแนะนำจากพระยาเวห์ และโยชูวาก็ทำสัญญาสันติภาพกับพวกเขา และทำพันธสัญญากับพวกเขาให้ไว้ชีวิตพวกเขา และพวกผู้นำของชุมชนก็สาบานต่อเขา เมื่อได้ทำพันธสัญญากับเขา ผ่านมาสามวันก็ได้ยินว่าพวกเหล่านั้นเป็นเพื่อนบ้านอยู่ท่ามกลางพวกตน และคนอิสราเอลก็ออกเดินไปถึงเมืองของเขาในวันที่สามเมืองของเขานั้นคือเมืองกิเบโอนเคฟีลาเบโรธและคิริยาตเยอาริมแต่คนอิสราเอลไม่ได้ฆ่าเขาเพราะว่าพวกผู้นำของชุมชนของชุมนุมชนได้สาบานต่อพวกเขาในนามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลแล้ว ชุมนุมชนก็บ่นต่อว่าพวกผู้นำ แต่พวกผู้นำได้กล่าวแก่ชุมนุมชนทั้งปวงว่าเราได้สาบานต่อพวกเขาในพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลดังนั้นเราจะแตะต้องเขาไม่ได้เราต้องทำต่อพวกเขาอย่าง นี้โดยให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อไม่ให้พระพิโรธตกลงเหนือเราตามคำสาบานซึ่งเราได้สาบานต่อพวกเขานั้น และพวกผู้นำก็กล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าให้พวกเขามีชีวิตอยู่เถิดพวกเขาจึงเป็นคนตัดฟืนและเป็นคน ตักน้ำให้ชุมนุมชนทั้งหมดดังที่พวกผู้นำได้บอกพวกเขาไว้ โยชูวาจึงเรียกคนเหล่านั้นมาและ ท่านกล่าวแก่เขาว่าทำไมพวกเขาจึง หลอกลวงเราโดยกล่าวว่าเราอยู่ห่างไกลจากท่านมากในเมื่อพวกเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา เจ้าทั้งหลายจึงถูกสาปแช่งและพวกเจ้าจะไม่ขาดการเป็นทาสคือเป็นคนตัดฟืนและเป็นคนตักน้ำสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าของเรา เขาทั้งหลายตอบโยชูวาว่าเพราะผู้รับใช้ของท่านได้ทราบมาอย่างแน่นอนว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชา โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ให้มอบแผ่นดินนี้ทั้งหมดแก่ท่านและให้ทำลายแผ่นดินให้พ้นหน้าท่านดังนั้นเราจึงกลัวมากกว่าพวกท่านท่านจะทำอะไรต่อ ชีวิตของเราเราจึงทำอย่างนี้ นี่เนี่ยบัดนี้เราอยู่ในมือของท่านจงทำต่อเราตามที่ท่านเห็นดีเห็นชอบเถิด โยชูวาจึงทำเช่นนั้น คือให้พวกเขารอดจากมือประชาชนอิสราเอลไม่ให้ประหารชีวิตเขาเสียในวันนั้นโยชูวาได้ตั้งพวกเขาให้เป็นคนตัดฟืนและคนตักน้ำสำหรับชุมนุมชนสำหรับแท่นบูชาของพระยาเวห์ณสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสืบมาจนถึงทุกวันนี้ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแปด คนทั้งหลายที่คอยเสคาริยาก็ประหลาดใจเพราะท่านอยู่ในพระวิพระวิหารนานมาก เมื่อท่านออกมาก็พูดกับพวกเขาไม่ได้คนทั้งหลายจึงตระหนักว่าท่านได้ยินนิมิตในพระวิหารท่านเอาแต่ทำ ทำบุ้ยใบ้กับพวกเขาและพูดไม่ได้อยู่อย่างนั้น เมื่อหมดเวรของท่านแล้วท่านก็กลับบ้าน ภายในนางอีลาซาเบธภรรยาของท่านตั้งครรภ์และอยู่กับบ้านอย่างเงียบๆห้าเดือนนาง นางกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้าในวันที่พระองค์ทรงทอดพระเนตร เพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้ามีอยู่ท่ามกลางคนทั้งปวงจนหมดสิ้น การพยากรณ์เรื่องการประสูติของพระเจ้าพระเยซู เมื่อถึงเดือนที่หก พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต ให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟซึ่งเป็นคนในเชื้อ วงของเดวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่าเธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากจงชื่นชมยินดีเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเรา มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่า อย่างไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่ นางว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานนี่นาเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลยมารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิ์เดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่เนี่ยถึงแม้นางเอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชายบัดนี้นางนั้นก็ ที่คนเขาถือว่าเป็นหญิง หญิงหมันก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ มารีจึงกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป